อะไรนะเมื่อวานวันนี้หล่อกว่าเมื่อวาน โกหกเพราะเมื่อวานตื่น6 โมงเย็นจะเอาไปหล่อ ชอบสิโกหกแล้วมันรู้สึกดีต่อใจ ขอบคุณครับ มาเลยนะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ครับ เอารูปไม้เซ็นนะฮะ ขอบคุณครับ อ๋อเขาคิดถึงเหรอ เซ็นให้ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมาลัยด้วยครับ ขอบคุณครับ มาต่อกันเลยฮะความสวยแล้วก็ไปเรื่องนางฟ้าสักนิดหนึ่งนางฟ้ายังอาย อะไรนะขอบใจ อ๋อ ลองให้ทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่อกันเลยฮะ ใช่ไหม